โอ้ย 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 โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเจ้าเบาๆเจ้าเบาๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ เป็นไงงอนเหรอ งอนแม่แป้งเหรอแม่แป้งไม่ให้กินอ้อยด้วยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชม หนูน้อยจันเจ้ากันนะครับ ไปเดินเล่นนะครับ ไปครับไปครับ เดินเล่นจ้า เฮ้ย เฮ้ย ก็เดินได้แต่ข้างหลังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลองไปเดินดูข้างๆดูนะจะเป็นยังไง สนไหม วันนี้ องครักษ์ไม่ได้มาด้วยนะครับ โดนจับล็อกนะครับ องครักษ์ไม่งั้นแล้วเห่ากันเสียงดังนะครับ
เวลาแม่มันย่างแล้วมันบู๊ไป เรื่องตัวเท่า เดี๋ยวมันแข็ง
โอ้โห โอ้โห ผมสีชมพูมากเลยเจ้า <laughs> เดินนำหน้าแม่ตลอดนะครับ รุ่นนี้ ผูกไม่ใช่ว่าผูกให้เดินกับแม่นะ ผูกให้ไม่วิ่งหนีแม่นะครับจันเจ้า
ผ่านไปทางไหนก็คือว่าไป
เอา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 หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนหนึ่งทีอีกแล้วไป ลุงคิดใส่มาเนี่ย
เก็บ เก็บเร็ว เก็บ
เบรกครับเบรกพักยกครับพักยกครับ เออเอาเอาเอา
เก็บ
เอาละครับมาแล้ว ลองเดินข้างหน้าดูนะครับแม่แม่ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเดินข้างหน้าก็จะแบบนี้นะครับดู จะมาหาอย่างเดียว
ใช่ใช่
ถ้าเดินข้างหน้าก็จะมาหาอย่างเดียวนะครับแม่แม่สีดูครับ โอ้โห โอ้โห ไปได้อยู่ได้อยู่วันนี้โอเคอยู่ ดึงแต่ไม่หมุนไม่อะไรนะครับก็ดึงไปข้างหน้าอย่างเดียวเนาะ ได้อยู่นะครับวันนี้ ถือว่าโอเค เสียงอะไรเจ้า เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงใครร้อง เสียงใครเจ้า เดินเล่นชิวๆนะแม่แม่ อยู่บ้านท้ายด้วย เบรกอะไรอะเบรกเลนยา เดินไปชมธรรมชาติไปหยิบนั่นหยิบนี่ไปเนาะเจ้าเนาะ ไปจ้า อุ้ย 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 ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้นิ่งครับวันนี้นิ่งครับพ่อทองอยู่บ้านไหมเจ้าดูพ่อทองโอ้พ่อทองไปงานนี่วันนี้ พ่อทองไม่อยู่วันนี้พ่อทองไม่อยู่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยถึงตรงบ้านพ่อเริ่มไม่อยู่นิ่งแล้วถึงทางเข้าบ้านพ่อแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่นิ่งแล้ว ไปไปไปผ่านบ้านพ่อทองแล้ว ดึงดึงดูนะครับ เชือกตึงตลอดเวลานะครับจันเจ้า <laughs> ดูนะครับมาดูมีเสียงหมาจะนิ่งไหม มีเสียงน้องหมาจะนิ่งไหมเอา มาชมกันครับ โอ้ยเคียบเคียบแบะเก็บบักเขีย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปจ้า โอ้ วันนี้ตาสองสีเห็นชัดมากเลยเจ้า โอ้เดินไม่ เดินหนีจันเจ้าไม่ได้เลย จันเจ้าเดินเร็วมากวันนี้ ยอยอยอ ดูรถกระบะมา โอ้นิ่งครับรถกระบะมาก็นิ่งครับโอเคนะครับ อย่างแม่กินอย่างเดียวเลย
ไป
เจ้าเบาๆเจ้าเบาๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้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  ยูบูยูก็อยากเบรกโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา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  เดินมาดีๆอยากหมุนก็หมุนนะจันเจ้าเนี่ย โอ้ เฮ้ยเดินดีๆ เป็นไงงอนเหรองอนแม่แป้งเหรอแม่แป้งไม่ให้กินอ้อยด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดึงต้นนี้ยังอีกแล้ว โอ้ย <laughs> บันเทิงจริงๆ เฮ้ยโอ้ยเดินที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนที่ไหน <laughs> ไปครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับ เฮ้ยมึงทายยางไหม เฮ้ยโอ้ย มันหิวอะไรขนาดนั้นทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย กินทั้งทางลูกก็แย่งแม่กินทั้งทางนะครับ เดินดีๆเจ้าเดินดีๆ เราเป็นคนสวยเราต้องมี เดินเรียบร้อยสิ ลงมาเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะโอ้โห ช้างเขาเยอะเลย มาพวกกันยังดอก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เออมันตอนนี้มามารอดูนะครับ มีพี่ๆกลุ่มช้างกลุ่มอื่นนะเดินมาเป็นฝูงเลยหลายเชือกนะครับ ดูว่าจันเจ้าจะตกใจไหม มาลุ้นกัน <laughs> ผมว่าหมุนผมว่าหมุนแน่นอนเลยนี่พี่ๆเขาเบรกอยู่นะครับ พี่ๆเขาเบรกอยู่เราก็จะไปหมุนต่อหน้าพี่ๆเขากันนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเริ่มมีเสียงแล้วไปเจ้าไป มึงด่าเกินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ทั้งมอเสียงมอไซค์อีกโอ้ยหมุนซ้ำ หมุนแล้วโอ้ย หมุนแล้วไปไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย แห้งมันไหลครับเราเจ้า รอดมาได้ครับไม่เป็นไรครับ ถือว่าหมุนเฉยๆไม่ได้ตกใจพี่ๆช้างเชือกอื่นนะตกใจเสียงรถมากกว่านะครับ พี่ๆช้างเชือกอื่นไม่น่าตกใจเท่าเสียงรถนะครับ เสียงรถดังมากเมื่อกี้ ก็เลยหมุนโชว์ไปจะวิ่งตามรถไปหนึ่งทีนะซาเล้งเมื่อกี้นะครับ ไปครับไปครับ ขวามาลุงขวามา ไปแล้วไปแล้วมารอดูมารอลุ้นอุ้ยอุ้ยหมาอุ้ยอุ้ยโอ้ยหมาบ้านนี่ก็ทางกลับบ้านเนาะมาย่างกับอะไรไปไปเจ้าไปจำไปห้อง ไป โอ้ยอุปสรรคเยอะจริงๆเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าบอกปะเราหนีดีกว่าพี่ปื้มดูเฮ้ยจะขึ้นฟุตบาทแล้ว เฮ้ยขนาดเดินชิดขนาดนี้ยังจะเห่าเราอีก <laughs> เอ้ยไปไปเจ้าไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะถึงบ้านก็จะประมาณนี้นะครับอารมณ์ ดึงแม่ไม่แคร์เชือกเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยมันไปอยากเข้าบ้านดิจังไดไปเข้าบ้าน ถึงบ้านเราแล้วถึงบ้านเราแล้ว อ่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้ว